กัมพูชาเขาก็มีวงบอยแบนด์กันค่ะสำหรับวง ENO ที่ล่าสุดนะคะปล่อยเพลงใหม่ งานนี้นะคะไม่ได้ก๊อปไทยแต่ทำเอาเม้นสนั่นหลายคนบอกว่าทำนองเนี่ยคล้ายกับเพลงของนักร้องจีน งานนี้เรียกเสียงฮือฮาไม่ใช่น้อยค่ะสำหรับการปรากฏตัวของวงบอยแบนด์ที่มีชื่อว่า ENO อี หก ซึ่งเป็นโปรเจกต์พิเศษของศิลปินชาวกัมพูชาที่ชื่อว่า ENO โดย ENO นะคะใช้ชื่อในโลกโซเชียลว่า ENOStrongman การทำโปรเจกต์ ENO อี หก ในครั้งนี้ยังเป็นความหวังที่จะปลุกกระแสขแมร์ป๊อปคล้ายกับคำว่า T-pop และ K-pop ของไทยและเกาหลี ทั้งยังเป็นความหวังของกัมพูชาที่จะก้าวสู่อุตสาหกรรมดนตรีในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และระดับโลก สาเหตุที่การปรากฏตัวของวงบอยแบนด์ดังกล่าวนี้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงค่ะด้วยลุคของแต่ละคนที่ต่างไปจากภาพจำของวงบอยแบนด์ที่เราเคยเห็นในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมอาทิทรงผมสีทองทรงผมปัดเป๋รวมถึงเสื้อผ้าและการแต่งตัวของแต่ละคนด้วยเปิดตัวโปรเจกต์พิเศษทั้งทีก็ต้องปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ค่ะโดยมีเพลงที่ชื่อว่าอยู่ข้างแฟนใหม่ไม่เหมือนอยู่ข้างแฟนเก่าหลังจากปล่อยไปไม่กี่วันนะคะก็ทำเอาคอมเมนต์สนั่นโลกออนไลน์ค่ะสำหรับคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเพลงดังกล่าวอาทิถึงจะไม่ค่อยเต็มบาทแต่แม่ค้าในตลาดเรียกผมว่าสุดหล่อขอบคุณสำหรับเพลงนี้ค่ะคุณปู่ป่วยเป็นอัมพาตติดเตียงพอเปิดเพลงนี้เข้าไปท่านลุกขึ้นไปปิดได้ทันทีมหัศจรรย์มากขอบคุณเพลงนี้มากค่ะลูกสาวกำลังหัดพูดได้พูดออกเป็นประโยคแรกแม่เปลี่ยนเพลงเถอะดีใจซาบซึ้งมากดีใจแทบตายลูกพูดได้รวมถึงคอมเมนต์ถึงชื่อวงค่ะอาทิฟังแล้วแก้ท้องอืดได้ไหมท้องอืดท้องเฟ้อต้องอีโนอีโนคลายกดรถแน่นเฟ้อแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าจะมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทำนองและดนตรีที่ดูเหมือนว่าจะคล้ายกับของนักร้องจีนชื่อช่องญี่ปุ่นทำนองเพลงจีนเสียงร้องเขมรแต่งตัวเกาหลีเอายังไงกันแน่กับชีวิตนี้ทำนองเขาแต่งไว้ดีอยู่แล้วเพราะก๊อปปี้จีนมาคำร้องเพลงไทยนักร้องเสียงก็พอไปได้ยุคนี้เขาเลิก body shaming แต่ติดอย่างเดียวทีม costume ทั้งหน้าวอกเสื้อผ้าทรงผมรอบนี้ไม่ก๊อปเพลงไทยไปเอาดนตรีจีนเข้ามาทั้งดุ้นเลยไปเอาทำนองเพลงจีนมาได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาด้วยไหมทำแบบนี้ตลอดเพลงไทยก็แบบนี้ขโมยไปแต่ไม่เคยจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก๊อปปี้ทำนองเพลง SuMuZhe มาทำไมก๊อปปี้จนเป็นจุดๆๆนะเขมร สำหรับเพลงที่มีการกล่าวถึงค่ะ มีชื่อว่า SuMuZhe ขับร้องโดยศิลปินหญิงชาวจีน ชื่อว่าเจ้าเสี่ยวทัง ซึ่งเพลงนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงตรุษจีน ความหมายของเนื้อเพลงก็สะท้อนถึงความเจ็บปวด ความคิดถึงและความหวังค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จะมีความคล้ายคลึงแบบที่ในคอมเมนต์เขาว่ากันหรือเปล่า ต้องลองไปฟังกันค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรวมถึงประเด็นร้อนอื่นๆ ผ่านทุกช่องทางของอมรินทร์ออนไลน์ค่ะ